การนั่งนานๆเราหรือนั่งยองๆร่างกายอยู่ในสภาพคล้ายงอตัว แล้วมันก็เกี่ยวกับเลือดในร่างกายมันก็ไหลช้าลง ร่างกายก็จะเพิ่มแรงต้านทานในหลอดเลือดเพื่อที่จะสูบฉีดเลือดไปยังหัวใจให้ได้ แล้วมันก็เพิ่มการบีบตัวของหัวใจด้วย สรุปแล้วก็คือร่างกายจะต้องพยายามปรับความดันเลือดให้มันปกติ ทีนี้พอเรานั่งนานๆเข้าแล้วเราลุกอยู่ดีๆเราก็ลุกพรวดขึ้นมา มันเป็นธรรมดาที่เราจะต้องเวียนหัวหน้ามืด มันไม่ใช่เพราะเราป่วยหรอก แต่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายคือเลือดมันจะไปเลี้ยงสมองอ่ะมันไปเลี้ยงไม่ทัน มันก็มีอาการหน้ามืด เพราะว่าเวลาเราลุกขึ้นสมองมันอยู่สูงใช่ไหมแล้วทุกอย่างมันจะต้องเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกไอ้ส่วนขาเนี่ยมันก็จะเลือดมันก็จะมาอยู่แถวบริเวณขากับท้องมันมันแรงดึงอะแรงดึงดูดพอยิ่งพอเราลุกสูงสมองเราก็สูงเลือดมันก็ไหลเวียนขึ้นสมองไม่ทันมันก็เลยหน้ามืดได้ถ้าคนสุขภาพไม่ดีบางทีตาพร่าไปเลยพร่าและอาจจะเป็นลมหมดสติไปได้เพราะเกี่ยวกับร่างกายของเราอยู่ในสภาพนั่งนานๆเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันวิธีง่ายๆก็ต้องรักษาร่างกายพยายามออกกำลังกายอยู่เสมอพยายามขยับแข้งขยับขาเพื่อให้เลือดลมมันหมุนเวียนสะดวกหน่อยแล้วเวลาจะลุกขึ้นก็ค่อยๆลุกไม่ใช่พรวดพราดลุกขึ้นหน้ามืดเลยโดยเฉพาะเวลาตกใจเอ่อนั่งนั่งอยู่ดีๆลุกขึ้นพรวดพราดนี่ไม่ดีแน่ค่อยๆนะจ๊ะ